สวัสดีครับ วันนี้มาดู ที ซี สองร้อย ครับ แอล ซี แขนยาวรุ่นแปด โคมัสึครับ วันนี้ทำงานคู่กับซานี่สองหนึ่งห้า ไม่ไม่ได้ค่อยเข้ามาถ่ายฝั่งนี้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นงานเขื่อนป้องกันตลิ่ง อยู่ในส่วนกำลังขึ้นหน้า slope ครับเตรียมเรียงหินเตรียมใส่หิน น้ำแรงครับซัดพังหมดครับแถวนี้